อำเภอซำสูงนะครับ ผู้บริหารชาวอำเภอซำสูงและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ มาร่วมอยู่ในพื้นที่นะครับ คนไทยที่ต้องกลับมาสู่พื้นที่ครับ อาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และภายใต้โครงการสร้างฝัน
ตัวอย่างผมปรึกษาท่านรองเทพแล้ว เอาอย่างนี้ 20 คิวนี่ชั่วโมงเดียวนะ ถ้าทำไร่มานาไม่ให้ทำ ปลูกผักได้เป็นร้อยไร่ เราก็มาเจาะแล้วสูบน้ำให้ สูบทั้งวันทั้งคืนเลย เคยปลูกอ่ะ เดี๋ยวจะแตกไป ไอ้เนี่ย 650 โล อันนี้หนึ่งต้นได้สองลูกไหม เอามาโชว์นี่เกือบ 10 โล เนี่ยลูกแค่เนี้ยเกือบ 100 บาทนะ ประการที่สอง เขาเอาลูกเดียว ได้อย่างนี้เลย ถ้าเราไปไร่หนึ่ง 900 900
ได้เลยว่านะครับ
650 บาท ค่าปุ๋ยค่ายาอีก 2,000 บาท 4 เดือนขุน นี่รับประกันเลย วันนี้แกซื้อ 100 ก็พ่อค้ามาที่มีรถมา มันแลกดินแลกน้ำนะ ไม่ใช่
ดีนะครับ คนรักบ้านเกิดอำเภอซำสูงของพวกเรา ให้เกิดประโยชน์มากสุด โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ที่ท่านก่อนนะ ที่ท่านมานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ประชาคมแต่ละหมู่บ้านนะ มีความต้องการอย่างกัน หาจุดนะ ที่สามารถพี่น้องจะได้เป็นพี่น้องประชาชนของพวกเรา พื้นที่อำเภอซำสูงนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาส ให้พี่น้องที่ท่านรัฐมนตรี ท่านประภัสร์ โพธสุธนนะ ที่จะมาวันนี้ เป็นพิธีจัดงาน
ฮะ
คือวันนี้ผักที่เราส่งเสริมปลูกง่ายเร็วที่สุด 70 กว่าวันก็คือฟักทอง ฟักทองมีตลาดต้องการมากวัน 150 ตันนะครับ มีทั้งศูนย์การค้า มีทั้งกรมราชทัณฑ์ที่ต้องการให้เราจัดปลูกแล้วก็ซื้อเอาไปส่งเขา ราคาดีครับ เราประกันขั้นต่ำเอาไว้ แต่วันนี้เราซื้อถึง 10 บาทนะครับ พี่น้องเกษตรกรพอใจ เพราะ 1 ไร่ปลูกได้ 900 ต้น วันนี้เราโชว์ให้เห็นแล้วว่าต้นหนึ่งได้ถึงลูกละ 8 โลก็มี 10 โลก็มี ดังนั้นทุกคนพอใจที่จะร่วมโครงการนี้